ั่นพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและบรรดาเพื่อนบิณฑุสมาเนรทั้งหลายวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องน้ำมนตของพระพุทธเจ้าแต่ความจริงร่างกายผมมันก็แย่วันนี้เป็นวันที่21 12, คกุมภาพันธ์สความจริงหยุดบันทึกเสียงมานานร่างกายไม่ดี แล้วแถมวันนี้มันก็ยังไม่ดีไม่ดีตลอดมาก็เลยลำคาญร่างกายแต่ว่าเสมหะมันก็มากเป็นไข้ก็เป็นก็ช่างมันค่อยมานานงานไม่มีผลร่างกายไม่ดีก็เลยวันนี้กแกล้งใช้ให้มันตายไปซะเลยในเมื่อมันไม่ดีก็อย่าคบมันไว้ทำไมเรื่องน้ำมนตของพระพุทธเจ้านี่เป็นอย่างนี้ พ่าเวลานี้ดิงข่าวก็บอกมีพระบางวัดแต่ในว่าในวัดนั้นจะเป็นทุกองค์หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบเ <c oughs> วลาที่ญาติโยงพุทธบริษัทไปหาก็บอกเป็นงานศพออกมาพูดสององค์สามองค์ก็โจมตีเรื่องเชื่อใน,นมงน้ำมนต์เป็นต้นผมว่าพระเราทำอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก ต้องศึกษากำลังใจคนเสียก่อนกำลังใจของคนอยู่ระดับไหนและก็น้ำมนต์เนี่ยมันไร้ผลหรือเปล่าไอ้ที่เขามีผลมันก็มีที่ทำอะเละ,เละเทอะไร้ผลก็มี <c oughs> กรวมความว่าคนติน้ำมนต์ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความไม่รอบขอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ติคนนินทาคนกล่าวไร้ใส่สีของคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเ,เจ้าทรงกล่าวว่าผู้นั้นยังไม่เข้าถึงสกเกตความดีของพระองค์ที่พระองค์ทรงสั่งสอนเพราะเป็นปุปิกิเลสจะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ที่นี่เลิกนินทาคนเสีย ถ้าเราอย่านินทาคนมากเพียงเราเราก็เลวมากเพียงนั้นถ้าเราเลิกนินทาคนเราก็เป็นคนดีเพราะคนนินทาคนไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวเป็นคนคบกิเลสคือความเศร้าหมองของจิตก็รวมความว่าอารมณ์จิตชั่วนั่นเองผมจะนำเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่ท่านฟังในพระธรรมบทภาคที่เจ็ด ท่านกล่าวว่าเป็นบุพกรรมของพระองค์เป็นเรื่องบุพกรรมของพระพุทธเจ้าเองพระพุทธเจ้าทรงสั่งให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์จะได้รู้กันว่าการทําน้ำมนต์พระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งให้พระอานนท์ทำแล้วพระอานนท์เป็นพุทธอนุชาด้วยเป็นน้องชายและก็เป็นพุทธุปบถากเป็นพระตุปถัมมันก็เงาตามตัวของพระพุทธเจ้า ถ้าน้ำมนต์ Airlines, ไม่ดีถ้า aky, พระอนนท์ไปทาเข้าพระพุทธเจ้าต้องเล่นงานแน่แต่แต่ว่า fera, ในเรื่องนี้คาถาทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าให้พระอานนท์บอกให้ <upfront> พระอานนท์ศึกษาเมื่อพระอนนท์เรียนไปแล้วก็ไปทําน้ำมนต์ก็เป็นอันว่าคนที่ด่าคนทําน้ำมนต์ก็ถือว่าคนนั้นด่าพระพุทธเจ้าด้วยคนที่ด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงประรบ โซนตัดว่าไม่ใช่สาวกของพระองค์คําว่าสาวกแปหมายถึงผู้รับฟังคือคนไม่ใช่คนของพระพุทธเจ้านั่นเองถือว่าเป็นคนคนเดียถีวันนี้พราอาจจะพูดแรงไปนิดหนึ่งก็ต้องขออภัยพูดให้พวกเราสู่กันฟังใน,นเรื่องภายในจะสุ่ม 4, สี่สุมห้าพูดทรงเดชไปมันจะลงนรกท่านที่ปฏิบัติพระกรรมาฐานได้แล้วไปดูสิบ้าง ว่าคนที่พูดไม่ดูเหนือดูใต้ประเภทนี้เขาไปอยู่คุ้มไหนกันเนื้อความก็มีว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารบบุพกรรมของพระองค์เองจึงนี้ทรงตัดพระธรรมทีสนานี้ว่ามัตตาสุขะริจาคาเป็นต้น เนื้อความก็มียว่าในสมัยหนึ่งในเมืองไพศารีซึ่งมีนาจาักติดต่อกับเมืองเม,มืองของกรุงราชยคฤห์มหานครเวลานั้นเมืองไพศารีเกิดโรคร้ายเกิดขึ้นโรคอ,อันดับแรกก็คือความแล้งฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็เกิดโรคคนก็อด โรคก,ก็มากร้อนก็ร้อน,อนความจริงเมืองภัยสารีกับเมืองราชคฤนี่อยู่ใกล,ล้กันเขตนี้ถ้าร้อนก็ร้อนน่าดูอย่างพวกเราเราผมไปแล้วทน,นก็ไม่ไหว <c oughs> <c oughs> ก็เป็นว่าคนก็เจ็บป่วยตายก็เป็นแถวๆอันดับแรกโรคก,ก็เกิดก่อนให้ความไข้มีเข้ามาร่างกายสุดโทมอากาศไม่ดี โรคอื่นก็เข้ามาแทรกนางนางเข้าอะิอวาตะกโรคก็มาเมื่อะกกาาอะิอาวาตกะโกโรคนี้เขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทอาหินี่ก็แปลวงง่างูวาตะนี่ก็แปลว่าลมไอโรคะเขาเป็นอาการเสียดแทงอาการเสียดแทงที่เกิดจากลมลมนี่มีพิษเหมือนงูเขาว่าอย่างนั้นคือเป็นแล้วมันตายเร็วจําไม่ได้นะ คำาไอฮิวาแต่กระโรคนี่ก็แปลว่าโรคหรืออาการเสียดแทงมาจากลมลมที่มีพิษมงพิษมงโง่ะนั้นคนที่เป็นโรคไอฮิวาตายเร็วมันก็ถูกพิษงูก,กัดเวลานั่นการแพทย์ก,ก็ดีแต่เร้ว่ามันก็ไม่ทันทั้งวาระที่คนจะตายเขาตายเกลนเกลื่อนกระดาบ เมื่อฮิวาเจกโรคมาตายเกลื่อนเกลื่อนฝังก็ไม่ค่อยจะทันทิ้งศพหมักหมมกันโรคอื่นก็เข้ามาแทรกพวกอมนุษย์คือพวกอสุรกายบ้างพวกเปรตบ้างพวกอะไรบ้างก็เข้ามายื้อแย่งศพกินก็หมักหม,มมกันมากคนตายหนักอาการตายเมื่อมากอย่างนั้นเข้าจริงๆบรรดาชาวบ้านเขาก็โทษพระราชาความจริงพระราชาในปิงาถนท้องพระโรงจริงๆ ท่านก็อยู่เฉยๆที่ก็ทำความดีทุกอย่างแต่ว่าชาวบ้านก็โทษว่าเจ็ดราชการมาแล้วไม่เคยมีโลกอย่างนี้เลยแต่มาราชการนี้เป็นราชการที่แปดนี่หมายความความจริงเขาสืบเขาเขาปกครองราชสมบัติเป็นเป็นพระราชามาถึงเจ็ดพันองค์มั้งมันมันมากด้วยกันนะี่นะ ผมก็ไม่รู้กี่องค์ที่เกีย่ยจำมานับว่าเป็นพันพันองค์ในเมืองนี้เขาไม่มีการปฏิวัติร,รัฐบารบ้านเมืองก็มีความสุขแต่ว่าคนเขาทราบว่าสมัยเจ็ดตัดงแต่ตัิการที่หนึ่งถึงเจ็ดในช่วงหลังนี้ไม่เคยมีโรคร้ายแบบนี้ แต่ว่าพอราเการที่แปดเข้ามาโรคหนักจริงๆเขาก็เลยโทษพระราชาว่าพระราชาไม่ทรงธรรมพระราชาทั้งกมดดีแสนดีจึงประชุมอามายข่าราชบริพารปรหิตคนที่มีความรู้ต่างๆให้สอบสวนเสบส,สวนความประพฤติของพระองค์ว่าความประพฤติของพระองค์นี่มันไม่ดีตรงไหนบ้างบกพร่องตรงไหนบ้างคอยชี้แจงออกมา ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ทรงยอมรับผิดบรรดาบระชาชนนั้นหลายเหล่านั้นก็พิจารณากันแล้วเห็นว่าพระองค์ทรงทำดีทุกอย่างอยู่ในสินนธรรมทุกอย่างแต่บเวลานั้นโลกเกิดสามรายการคือหนึ่งภัยเกิดจากอาหารอาหารน่หารด้ยากมันแร้งจะไม่มีอะไรจะกินเหมือนกับปี2,521ของเรา สองภัยเกิดจากอมนุษย์คือพวกผีพวกเปรตพวกสรากายน้าภัยเกิดจากโรคโรคที่ไม่เกิดขึ้นเพราะอากาศไม่ดีในเมื่อทุกคนเห็นว่าพระราชาดีก็กระทุนในทรงทราบว่าความผิดของพระองค์ไม่มีพระเจ้าค่ะพระองค์จึงได้ปรึกษาว่าถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงดีเอาอยัางไงกันแน่โรคจรงจะบรรเทา บรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์นังหกพวกเดลทีก็บอกว่าถ้าไปนําอาจารย์นังหกมาอาจารย์ณัหกมีฤทธิ์มากมีบุญญาธิการมากโรคอย่างนี้จะหายแต่ไว่าในเวลานั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอัตบขึ้นในโลกใหม่ๆคือนั่นหมายความใหม่เอี่ยมเลยเข้าไปอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร เรียกว่าเห็นจะไปปันป้นบานหนึ่งปีเห็นจะไม่ครบดีเป็นเวลาโจนที่จะเข้าพรรษาก็หมายความงปีที่สองนรรลุอปิสเหกสัมมารธรรมปัญญายนเข้ามาเป็นปีที่สองก็มีคนที่ทราบข่าวพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงบัติเกินแล้วในโลกขอให้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่นี่โรคภัยไข้เจ็บมันจะหาย ภัยอันตรายต่างๆจะหมดไปในที่ประชุมลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าเห็นด้วยอาจารย์ทั้งหก,กมีมานานแล้วโรคมันก็มีแต่ว่าสมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้าเราใฝ่ฝันกันมานานใครๆก็พูดถึงพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยพบพระพุทธเจ้าจริงๆสักทีเวลานี้พบพระพุทธเจ้าจริงขณะที่ ฝึกสายกันอยู่นั่นก็มีเจ้าฤิษีองค์หนึ่งท่านประทับอยู่ด้วยพระเจ้าฤาษีองค์นี้ไปฟังเทศพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระเจ้าพิมิสารในวันที่องค์สมเด็จพระพิตรามาเข้ามากรุงราชกาลเป็นครั้งแรกและเวลานั้นพระเจ้าพิมิสารกับบรรดาบริษัทเป็นประสูดาบันกันเป็นแถว,แถว ท่านเจ้าฤชวีองค์นี้ก็เป็นประโสดาบันด้วยไม่เมื่อเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงยืนยันว่าพระพุทธเจ้ามีความดีจริงถ้าพระพุทธเจ้ามาในที่นี้โรคภัยมันจะหายความจริงโรคร้ายที่เบียดเบียนร่างกายมันเป็นของธรรมดามันเป็นโรคมาใหม่แต่โรคร้ายที่สุดที่ประจําใจคือความเลวของจิตมันจะหายไปด้วย ทุกคนก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นต้องให้พระเจ้าริชวีองค์นี้กับลูกชายเขโบรหิตไปนิมนต์พระพุทธเจ้าที่กรุงราชคือมหานครเมื่อท่านรับอนุมัติข็อส่งไปแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาเครื่องบรรณาการไปมอบให้แก่พร,ระเจ้าพิมพิสารประวาย มีก็บอกว่ามีความต้องการอยากจะได้พระพุทธเจ้าไปสรงเคราะห์ที่เมืองไผ่สรีเพราะเวลานี้คนตายกันมากามทับผมฟังก็ไม่ทันเผาก็ไม่ทันมันตายก็เป็นมาไอ้โรคาตตายอย่างนี้นะครับผมเคยเจอมาหลายสมัยในชีวิตผมมันน่ากลัวจริงๆบางทีคนเข้ามาลงที่วัด ไอ้คนเอาลงจะไปใส่ศพไม่ทันจะเอาลงไปเข้ามาส่งข่าวตายแล้ววันตายสี่ห้าคนเฉพาะในเขตนั้นทําอย่างนี้พระในวัดหนาวกันเป็นแถวๆนี่แหละครับอย่าประมาจจะบอกสมัยไหนหมอเก่งนั่นสมัยนั้นหมอเก่งๆโรคฉะหมอตายเป็นแถวๆ รวมความว่าพระเจ้าพิมพิสัยก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของกผมผมเองก็ไปรุกสิทธิ์พระพุทธเจ้าพูดภาษาไทนยนะพระพุทธเจ้าจะทรงเสดเดไปหรือไม่อระเดจไปเป็นเรื่องของท่านที่เข้าไปกราบทูลเองเจ้าเครื่องบรรณาการเครื่องกำนันอะไรก็ตามเครื่องกำนันเครื่องผู้เยบ,บ้านมาให้เนี่ยผมรับไม่ได้ทานที่ดีก็ปฏิมนเอง มันเจ้าพระเจ้าฤชวีก็ลูกชายเขาบริหิตก็ไปกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมจาให้พระทรงพระปรมศาศันดาหให้ทรงทราบนี่มันยังไม่สบายลิ้นยังไม่เป็นเรื่องไม่สบายมากกว่านี้ก็พูดมปอยังงั้นน่ะมันอยากไม่สบายพูดมันตายไปซะเลยถ้าตายในธรรมไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าทรงทราบพ,พิจารณาดูตามด้วยอำนาจพุทธญาณก็ทรงทราบว่าถ้าตถ,า,ถาคตไปที่นั่นถ้าเราไปที่นั่นนึกในใจนะไปถึงแล้วฝนจะตกหนักจะชะสิ่งโสโครกทั้งหมดให้ไหลลงแม่น้ำคงคาความสะอาดของพื้นที่จะเกิดขึ้นหนึ่งโรคจะบางเพราะความสุกปรกหายเริ่มหายไป และก็บริการี่สองธาระฟันแดงวตัตรมติทศนารัตนสูตรเพือยานีทะพูตาในใจิตตำนานผลจะเกิดมหันเป็นมหันให้คนเข้าถึงว่าไตรสรนาคมอยู่ในสินห้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะมีความสุขกันคึ้หนึ่งไม่เบียดเบียนกันโดยทางกายไม่ฆ่ากันบ้างไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายร่างกายกันบ้าง ไม่ลักไม่ขโมยกันไม่แย่งคนรักกันไม่โกหกมดเท็ดไม่พูดส้อไม่พูดคำหยาบไม่พูดสออเสียดเพื่อเจือเลวไหลไม่นินทาชาวบ้านและก็ไม่เมาเกินไปอันนี้โลกัเมืองไัยสรีจะมีความสุขขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าจะให้หมดไปทีเดียวไม่ได้เพราะความเลวของคนมันมีอยู่ดูแต่สมัยนี้เถอะ เกี่ยวว่าแต่ทงคนนุ่งกางเกงแต่คนนุ่งสบงมันยังเร็วเมื่อพระพุทธเจา้าทรงทราบด้วหน้ายุู้ติยานก็ทรงรับวาตถาคตจะไปต่อมาเมื่อพระเจา้าเป็นสรรยารทรงทราบก็ข้าไปกราบทูลถามองค์สมเด็จไปจอมไตรว่าจะ,สะเสด็จไปเมืองภัยสาลีหรือพระพุทธเดียว่ะพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดว่าไปตัาคตจะไปสงเคราะ แต่ว่าจะไปไม่นานจะต้องกลับมาเข้าบรรษาที่เปเวรวนเวลานี้ก็เหลือเวลาไม่กี่วันคือสิบวันก,กว่าจะเข้าบรรษาพระเจ้าพิมพิสารเนี่กล่าบทูลว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปรอข้าพระเจ้าก่อนคอยปรับพื้นที่ให้ดีซะก่อนพื้นที่ยังไม่ราบเรียบจึงได้ทรงสั่งให้พนักงานปรับพื้นที่ให้เรียบ เดินสะดวกสะดวกสำหรับพระพุทธเจ้ากรมดาพระสงค์ห้าร้อยรูประยะเวลาทางสิ้นทางไกลห้ายโยช์แล้วก็จัดตอกไม้ห้าสีโรยปลายในิี่ทางสูงแค่เข่าเป็นการบูชาพระพุทธเจา้าเมื่อเสร็จแล้วก็กราบทูลให้เสด็จพระพุทธดำเนิน เวลานั้นมพะนร,มนนระพุทธเจ้าเสด็จจึงเอาร่มเอาฉัดสองชั้นกั้นให้พระพุทธเจ้าฉัดชั้นเดียวกั้นให้พระสองห้าร้รูปคือหนึ่งรูปหนึ่งองค์ต่อฉัดหนึ่งอันแล้วหลังจากนั้นไปถึงแม่น้ําแล้วต้องข้ามฝากก็เรือสองลำเข้ามาเทียบกันทําเป็นเรือกัญญาประประดับประดาได้สวยสดงดงาม เวลาที่เรือถอยออกไปสําหรับพระพุทธเจ้าเรือพระพุทธเจ้านะ่ะเรือต้องใช้มาก500 0าร้อยองเรือของพระพุทธเจ้านี่ประดับประดาสวยงามพระเจ้าวิสาิสันไปส่งเรือถึงน้ําแค่คอเรือถอยไปที่ยงเดินตามเรือไปมือพนมไปไหว้พระพุทธเจ้าลงทั้งเครื่องทรงไม่ใชมีแต่พระเขามา น้ำแค่ขอก็กราบทูลพระเจ้าว่าถ้าพระองค์ยังไม่เสด็จกลับเพียงใดข้าพระพุทธเจ้าก็จะคอยพระองค์อยู่ที่นี่จนกว่าจะเสด็จกลับพระเจ้าก็ทรงเสด็จไปทางเรือสินระยะทางสามโย์แล้วก็จึงขึ้นฝั่งทั้งฝั่งโน้นก็ไม่การไม่ทราบข่าวว่าพระเจ้าไมิมิสารทำอย่างนั้นพระราชาเมืองภัยสาลีก็ลงมารับแค่ขอเหมือนกันน้ำแค่ขอเหมือนกัน จัดที่ให้เรียบเป็นทางระยะสามโยชน์ถึงเมืองแล้วก็เอาดอกไม้โปรยปลายเช่นเดียวกันแต่ว่าถน้นจัดหนักของพระพุทธเจ้าฝั่งนี้จัดฉัดสองชั้นฝั่งโน้นจัดฉัดสี่ชั้นรับพระพุทธเจ้าฝั่งพระเจ้าไป็พิมิสารจัดฉัดหนึ่งชั้นกั้นให้แก่บรรดาพระสงฉัดคือร่มและฉัดตังบปรมีรมแต่ฝั่งโน้นเอาร่มสองชั้น ฝั่งนี้ร่มหนึ่งชั้นท้าไม่เกินกันพอพระพุทธเจ้าทรงเหยียบพ,พื้นดินฝั่งโนนข้เมืองไผ่สรีมหาเมฆใหญ่ตั้งขึ้นฝนตกหนักไม่ลืมหูลํมตานับเป็นชั่วโมงชั่วโมงนาบังแห่งน้ําท่วมแค่เข่าบ้างบางหัวบางแห่งน้ําท่วมแค่อกน้ำก็พัดพาเอาสิ่งโสโครกต่างลงในแม่น้ำคงคา ทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นไปเยอะไอสิ่งปฏะกูลวกวโภซากศกทั้งหลายเหล่านั้นก็หล่นไหลลงมาในแม่น้ํของคาหมดส่วนเลอะเทอะต่างๆก็แล้วมาตามพื้นดินก็สะอาดความชุ่มชื่นกับปรากฏคนก็เริ่มมีความสบายเพราะฝนไม่ตกมานานครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระพิจิตรมานสมเด็จพระบรมในเขตเมืองภายชาลี <c oughs> ข้ามาในเขตพระราชฐานแล้วองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วก็ทรงเรียกพระอนุอนว่าอนันทะดูก่อนอุน,น,นจุมานี่เธอจงเรียนรัตนสูตรรัตนสูตรคือบทยานีทะโพตาเรียนรัตนสูตรอันนี้ไปแล้วก็ไปเดินไปบริกรรมรอบๆรอบๆเขตของเมืองพายชาลีทั้งสี่ทิศ พระอนุลเรียนรัตนสูตรแล้วหลังจากนั้นก็เอาบายพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเอาบายพระพุทธเจ้าใส่น้ําเห็นไหมเริ่มทาน,น้ำมนต์วิธีทําน้ำมนต์ของพระอนุลคือหนึ่งอารัธนาบาร,รมีเขาพุทธเจ้าสาสิบทัศคือบาร,รมีปกติที่เรียกบารมีเฉยๆสิบทัศอุปบาร,รมีสิบทัน รมาทบรมีสิบทัศนั่นก็มหาความดีของพระเจ้าอีกอันหนึ่งคือมหาบริจาคหา้าระการนั่นก็จริยาสามริการคือโลกัตถจริยาซึ่งพระพุทธเจา้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่โลก <c oughs> ยาตัทจริยาที่พระพุทธเจา้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่พญาิ พุทธาจริยาทรงพุทธประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าคือสอนคนให้มัรู้มาผลและอาราธนาความดีขอาองค์สมเด็จจินสีในการก้าวลงสู่ดรวอยขันในภพที่สุดหรือชาติสุดท้ายและการความดีของการประสูติความดีในการเสด็จออกมาหาพิเนศกร,รมของพระพุทธเจ้าและพระเจ้ทาทรงทําความเปลี่ยนัเปลี่ยนทั้งหปี ต่อมาความดีของพระองค์บาร,รมีช่วยเหสำระมารตลอดที่อาัตนาความดีที่แทงตลอดพระสัพพัญญติยานเหนือบัลลังก์พระโผเป็นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์การยังธรรมจักรตอนที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรให้เป็นไปกับปัญญวคัคคีหรือศีลห้าเป็นไปในโลกและก็อาัตนาโลก,กุตตะโลก,กุตตะธรมกกรมก้าวปกันคือมัคสี่ผนสีนิพพานหนึ่ง ได้กับโสนดาปฏิมักสกิทาคามิมักอนาคามิมักอนาหัตตมักพระโสดาติิปฏิผลพระสกิทาคามิผลอนาคามิผลอนาตผลแล้วก็นิพานอีกหนึ่งเป็นเก้าหลังจากอารัธนาบร,รมีทั้งหมดเจ็ดพระนรนก็เข้าไปยังเขตข้องเมืองในพระนครเที่ยวทำพระบริสคือสวดยาณีตะผูตาฮนะเรื่อยไป ไปกำแพงทั้งสามด้านหรือเดินกำแพงสามด้านตลอดสามยามในราตรีนั้นเดินไปเดินมากับโสรัตนสูตต,าตยานีตถภูตานิสมาขาตานิวายาเถท่านรู้ตอนท่านบอกว่าเมื่อพระอนุนใช้ศัพท์คาว่ายังกินจิเท่านั้นนะเป็นต้นเป็นน้นว่าพระเทระกล่าวเท่านั้นน้ําที่สาดท่านก็สาดน้าไปด้วยธนามนเนี่ย อย่าลืมนะธนมนตบทน,นี้นะก็ะสาสตร์น้ำเคยไปเบื้องบนน้ำขึ้นไปลอยขึ้นบงบนตกลงมาตกลงก็ม่อมก็มอมกข้มขามนุษย์ทั้งหลายคือเปลือกสุรกายเป็นต้นพวกนั้นทนไม่ไหววิว่งกันพล่านไปหมดถ้าบอยจำเดิมแด่การกล่าวยคาคาถาว่ายานีทัพูตานิเป็นต้นหยดน้ำเป็นราวกบว่า เธอเือชดาพุ่งขึ้นไปในอากาศแล้วตกลงมาเบื้องบนตกลงมาบนหัวของมันดามนุษย์ทั้งหลายผู้ป่วยบรรดาคนป่วยทั้งหลายหายโรคทันทีทันใดน,นั่นเองเห็นไหมละ่ะแล้วก็ลุกขึ้นวาดล้อมพระเถระหนังสือทั้งบางนี่นะถ้าบอกว่าจำเดิมแต่บ,บทว่ายังกินจิเป็นต้น อันเบเทระกล่าวแล้วบรรดาอมนุษย์คือพวกเปรตอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลายถูกเมื่อนตดน้ำกระทบแล้วทนไม่ไหววิง่งหนีกันพล่านไปก่อนที่อาศัยที่ที่กองอยากเยี่ยก,ก็ดีที่ส่วนแห่งฟ้าเองเป็นต้นก็ดีก็หนีหนีไปแล้วโดยประตูออกประตูนั้นบัางประตูนี้เท่าที่มีประตู แมนบอกวันดาประตูทั้งหลายไม่มีช่องว่างเลยพวกนี้มันดันกันหมดเบียดก,กันออกไปบรรดาอมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อมันได้โอกาสก็ทําลายกําแพงหนีไปมหาชนประพรมทองพระโรงในถ้ำกลางเหตุพานครด้วยของหอมต่างๆแล้วก็ผูกผ้าเพดานอัญมิจิตด้วยทองคําเป็นต้น ตกแต่งพุทธาฏนำสเสด็จสมเด็จพระบรมโลก,กนาาเสด็จเข้าไปแม้วันนี้ไม่ทันจะถึงไหนนาฬิกากรีกซะก่อนเลยไม่พูดอะไรกันาวันหมดแล้วที่จะหมดก,กเขาบอกว่าเรื่องน้ำมนต์นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลถ้าทำถูกอาศัยบาร,รมีคือองค์สมเด็จไปจอมไตรมีผลมากอารบันดาเพื่อนพิสูจน,น,น์สมณีนองไหลายเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความส,สุขดสิิพิพัฒนมงคล สมบูรณ์พุนผลยงมีแดบรรดาทานพุทธศาสนิกชนและเพื่อนพิสุเศ์สมบูรู้รับฟังทุกท่านสวัสดี